นะแล้วก็สีม่วงนะฮะครับท่านสังเกตนะคนเกิดวันเสาร์นี่มักทำอะไรนี่ก็เป็นจะไม่ค่อยมีใครกล้ามายุ่งแล้วก็ทำอะไรก็จะไม่ค่อยล้มเหลวจะไม่ค่อย ขาดทุนจะประสบความสำเร็จเกือบเกือบทุกประการเลยนะคนเกิดวันเสาร์นะฮะจำผมไปเลยนะ มีกำลังใหญ่และมากที่สุดในจำนวนเทวดาประจำวันเกิดก็คือมีกำลัง21ตอนนี้มาถึงวันเสาร์แล้วใช่ไหมฮะมา วันราหู ก็มีกำลัง8กำลัง12ก็ แล้วแต่ตำรานะเอาว่ากำลัง12ราหูเนี่ยเรื่องราวของราหูนี่เยอะมากเลยนะผมก็จะพูดให้ฟังราหูเนี่ย ในตำราทักษะพยากรณ์ในตำราของหมอดูทั้งหลายเขาบอกว่าทายทุกข์ให้ทายเสา ทายโมเมาให้ทายราหูเขาบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ ท่านเป็นทุกข์ท่านบอกว่าให้ทายพระเสาร์พระเสาร์แค่พระเสาร์เข้าราหูแทรกนะ ถ้าทายมัวเมาลุ่มหลงท่านออกไปบ้านไปติดคนนู้นติดคนนี้มันไปติดยาติดสิ่งที่ไม่ดีนะเขาบอกว่าราหูเข้าราหูแทรกราหูซ้อนให้ประกอบพิธีไหว้ด้วยของดำนี่ตามตำราโบราณแต่จริงๆเนี่ย ราหูเป็นเทพที่เมตตาเป็นเทพที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเทพที่ มหานิยมนะฮะแล้วราหูเนี่ยก็จะมีในตำราทักษะพยากรณ์เขาบอกว่าเสาโสภี ราหูโสภาเพราะฉะนั้น นะฮะคนเกิดวันเสาร์ต้องมีคู่มิตรคือราหูจำผมไว้เลยนะเราทุกวัดจะต้องมีราหูเรื่องราวของราหูเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเลยนะถ้าเล่าไปแล้วเนี่ยบางท่านฟังผมมาหลายๆครั้งก็อาจจะรู้ว่าราหูเนี่ยตำนานเป็นยังไงว่ายังไงฮะแต่วันนี้เราจะไม่พูดไปแล้วเดี๋ยวท่านอาจจะเบื่อท่านก็ลองไปเปิดเทปเก่าดูนะว่าผมเล่าเรื่องพญาราหูยังไงตอนนี้พูดมาถึงเรื่องของการไหว้พญาราหูนะไหว้ด้วยอะไรไม้ ใบไม้ ตำราผมเนี่ยผมไปเจอตำราเก่าเลยนะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตำราแบบที่อยู่ตั้งหน้าผมเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกสมุดข่อย เปิดขึ้นมาจะมีตำราเขาเรียกห้อยพระเสริมชะตาถูกโฉลกแล้วก็เปิดขึ้นมาเนี่ยจะเห็น มีตำราไหว้พญาราหูนะฮะ แล้วผมก็คัดเอามาแล้วก็มาประกอบพิธีไหว้พระราหูนะฮะครับจำได้ว่ามีงานใหญ่ตอนที่ราหูย้ายจากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่งก็ประชาชนก็แตกตื่นกันเยอะแยะมากมายผมก็จัดไหว้พระราหูแต่ไม่ให้ไหว้ด้วยของดำให้ไหว้ด้วยใบไม้ ใบไม้คืออะไรใบยอ เอาใบยอมาตั้ง นะเพราะราหูเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่ชอบยกยอปอปั้น นะฮะแล้วเสร็จแล้วก็ไปรักให้ราหูรักเรานะฮะแล้วท่านจะกำลังทำอะไรประกอบกิจธุรกิจการค้าอะไรประกอบสมาชีพอะไร นะเขาบอกว่าให้เอาใบขนุน ทำไปแล้วบูชาไปแล้วก็จะมีคนเกื้อหนุนจุนเจือนะฮะใบขนุนนะฮะใบมะยมก็เป็นที่นิยมชมชอบของผู้พบผู้เห็นต่างๆเลยนะนี่คือการไหว้พญาราหูนะบางท่านบอกว่าไหว้ด้วยของดำมีเหล้าดำเหล้าดำก็คือโง่เกพ้วยตาสิงโตเหยียบโรคหรือเสี่ยงชุนกาแฟดำก็คือโอยัวองุ่นดำถั่วดำนะเฉาก๊วยนะเขาบอกไหว้พญาราหูนะครับก็เป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะการไหว้พญาราหูเนี่ยเราก็ ตำราผมก็คือตำราไหว้ด้วยใบไม้แต่จริงๆอ่ะคือให้ราหูเนี่ยเป็นเครื่องเตือนสติให้ทุกท่านเนี่ยระลึกถึงว่าอย่าประมาทอย่าประมาทนะฮะและในตำราต่างๆเนี่ยพูดถึงเรื่องราหูเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โหลึกลับซับซ้อนแล้วคนก็นำเอาราหูมาเป็นเครื่องรางของขลังที่จะมาพกพาติดตัวเป็นเครื่อง เขาเรียกอะไรเป็นเครื่อง กำลังใจนะฮะ ราหูมีวัดวารามต่างๆนี่สร้างราหูขึ้นเยอะแยะมากมายแต่มีวัดหนึ่งครับ ที่โด่งดังก็คือวัดศรีสะทองหลวงพ่อน้อยท่านทำไว้ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับราหูคือเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์ ครับจากราหูนะจากราหู